ระวังสื่อก็อย่าเอาแต่ภาพที่มันตรงนั้นแห้งตรงนี้แห้งมาเลยเดี๋ยวประชาชนก็ตกใจหมดอ่ะ
ตอนนี้ค่ะมาแล้ว ฟรี
เป็นลิงอ่ะ
รัฐบาลเขา
การ
กระทรวงเกษตรกรมชลประทาน
มึงเป็นลิง
ขายกระเป๋า
หลายหน่วยงานน่ะนะกระทรวงมหาดไทยกระทรวงทรัพย์เขาพยายามบริหารจัดการน้ำอยู่
นี่ค่ะ ของเลย นี่
นะแต่ถามว่ามันจะเต็มทุกคลองเต็มทุกอ่างเก็บน้ำได้ไหมมันขึ้นอยู่ปริมาณฝนไงที่มีอยู่ตามต้นทุนมีหรือเปล่าล่ะเราต้อง
กินบ่ข้าวทอดหมู กูซื้อหมูมึงกินข้าวทอดหมูบ่
10 บาท
วางแผนน้ำให้เหมาะสมนะครับพอเหมาะพอควร ทุกภาคส่วนนั่นแหละร่วมกันคนไม้คนมือ
มึงกินข้าวทอดหมูบ่
รัฐบาลพยายามเต็มที่จะเดินหน้าโครงการบริหารจัดการน้ำอย่างต่อเนื่องนะครับ
ตอน ตอนนี้ ไม่
ตามงบประมาณที่มีอยู่ตามเวลาที่มีอยู่
พออยู่ค่ะ
นะก็สำคัญก็คือในเรื่องของการติดตาม
ฮะ
อันนี้
วิเคราะห์ข้อมูลดินฟ้าอากาศ
ได้
และปริมาณน้ำในพื้นที่ต่าง
ไฮ 10 บาทนะคะ
มึงก็บอกอี
เดินทางได้
ๆประเมิน
พ่อมาหับกูดู
คลิปเลยนะคะ
สถานการณ์ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิด
มึงไหนกูมาใส่จอดไปใส่
ในการเตรียมพร้อมที่ดูแล
อันนี้ค่ะ
หากเกิดปัญหาภัยแล้งอย่างทัน
เขียน
อีพ่อ
ท่วงทีนะครับ
เลย
เรื่องสำคัญประการก็ให้กำลังใจกับชาวใต้นะครับ
อันนี้มีสองอัน
วันนี้ก็อยู่ในขั้นการฟื้นฟู
มี 3 ใบนะคะโอเคนะคะ
นะ แล้วก็ช่วยกันนะครับในกรณีที่กีดขวางทางน้ำ
บ๊ายบาย